ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างโจ้จะพามาเปลี่ยนแบตนะครับ แบต vivo y หกเจ็ด นะครับ หรือ vivo y ห้า วี ห้า นะครับ vivo วี ห้า นะครับ โมเดลก็คือ y หกเจ็ด นี่นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือนี่ครับ ให้แกะให้ถอดน็อตสองตัวนะครับ เป็นน็อตเนี่ยสองตัวนี้นะครับ เป็นน็อตสองตัวนี้ ให้ถอดออกนะครับเนี่ย แล้วก็ใช้ใช้เล็บนะครับ จิกตรงเนี้ย นี่นะครับ แล้วก็ <coughs> แซะออกไปเรื่อยๆ นี่ครับ คือการถอดฝาหลังนะครับ เทคนิคการถอดฝาหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็ถอดถาดซิมออกนี่นะครับ แซะให้เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็แซะเหมือนกันครับนี่นะครับ นี่ครับ น่าจะเคยเปลี่ยนแบตมาแล้วเครื่องนี้ครับ แล้วก็แกะแบตเก่าออกเลยครับ นะครับ แบตเก่า ง่ายๆครับเนี่ย ก็แบตใหม่ใส่เข้าไป แต่หยอดกาวให้เขาด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเก่าเขาเขาไม่มีนี่มาหยอดกาวเข้าไปนิดหนึ่ง ให้เขานิดหนึ่ง ให้เขาอยู่ นิดหนึ่งครับนี่ครับ เป็นหน้าเสร็จแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ปิดฝา ใส่ถาดซิมนะครับ กลับเข้าไปเหมือนเดิม อืม เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ใส่น็อตให้เขาด้วยนะครับ หาน็อตใส่เขาด้วย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปซ่อมมือถือเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอรุ่นไหนก็ฝากติดตาม ชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ